สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เป็น ดวง โดยรวมนะคะ ครึ่งปีหลัง ตั้งแต่วันนี้ถึงธันวาคมเลยนะคะ การงานการเงินความรัก ทำนายโดยอาจารย์เบญจพร พรหมญาณนะคะ เป็นการอ่านไพ่โดย General Reading ไม่ใช่ดวงของใครจนกว่าจะได้ดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ฟังแล้วชอบก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาฟังกันเลยนะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เกี่ยวกับการงาน มีการรอคอย ความสำเร็จนะคะ หรือบางดวงเจ้าชะตา กำลังปลูกสร้างที่พักอาศัย คอนโดนะคะ มีการเก็งกำไรเกี่ยวกับการซื้อการขาย ปล่อยเช่านะคะ ปล่อยเซ้งนะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะทำได้ดีและถูกโฉลกนะคะ หรือในบางดวงเจ้าชะตา ที่มีภาวะ มีปัญหาเรื่องงานอยู่นะคะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรือเป็นพนักงานนะคะ ก็มีการรองาน ก็อาจจะรอนานหน่อยนะคะ ก็ต้องใช้เวลา ตั้งแต่ 3 เดือน 6 เดือนขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วง เว้นระยะโควิด -19 ด้วยแล้วนะคะ ก็ อาจจะรอนานนิดนึงนะสำหรับผู้ที่เล่นหุ้นเก็งกำไร ก็อาจจะรอคอยผลกำไรเงินปันผลอยู่นะคะ ก็ รอจังหวะเวลานิดนึงนะคะ นัดหมายกันดีๆแล้วกันจะได้ไม่มีปัญหากันนะคะ งานประจำอาจจะถูกเพ่งเล็งนะคะ ในบางดวงเจ้าชะตานะคะ กำลังจะโดนบางดวงก็อาจจะโดนเลื่อยขาเก้าอี้ให้ระวังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เก่งอะไรอะ ทำงานแบบเกรงๆกันไปเลยนะ บางดวงเจ้าชะตา เพราะว่าเป็นช่วงที่ ขาลงนิดนึงสำหรับ ช่วงโควิด -19 หรือเป็นช่วงของดวงใครที่กำลังมีภาวะติดขัดมีปัญหาก็อาจจะอยู่ในช่วงขาลงนะคะ งานการที่เกี่ยวกับ งานกลางคืนนะคะ ผับบาร์หรืองานด้านบันเทิงด้านบริการ หรือธุรกิจสีเทาๆจะทำได้ดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะติด ภาวะ เศรษฐกิจ เว้นระยะเกิดขึ้นนะคะทำให้ลูกค้าห่างหายไปนะแต่ก็จะค่อยๆทยอยเปิดตัวหรือค่อยๆดีขึ้นนะคะ งานใหม่ หรือการลงทุนก็อาจจะต้องชะลอหรือรอเวลาจังหวะนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ใช้เงินเก่งติดจะฟุ่มเฟือยนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงิน แต่ถ้าดวงเป็นผู้ชายนะคะ ดวงเป็นชายเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ ถ้าดวงเป็นหญิง ก็มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์เช่นกันนะคะ มีชีวิตที่สนุกสนานใช้ชีวิตแบบสบายสบายแบบชิลๆนะคะ เพราะว่ามองเป็นคนมองโลกในแง่ดี ก็ให้คิดบวกๆไว้แล้วกันนะคะ เพราะว่า ถ้าคิดลบชั่วโมงนี้ก็ไม่เป็นผลดีกับเจ้าชะตาดวงนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วง ภาวะโรคระบาดเกิดขึ้นต้อง ระวังกันทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับการเงินให้ระวังการเสียเงินเสียทองให้กับเพศตรงข้ามนะคะ หรือระวังถูกหลอกให้เสียทรัพย์นะ ในรายที่ลักษณะคนมีคู่ก็ คิดซะว่าจ่ายให้กับ สะเดาะเคราะห์ให้กับ หมายถึงจะจ่ายภายในครอบครัวนะคะ ให้คนรักหรือภรรยา ก็ถือว่า เงินไม่รั่วไหลไปไหนนะคะ สำหรับคนโสดให้ระวังการหลอกลวง หรือโดนรูดทรัพย์ นะ ให้ระวังเกี่ยวกับ วง อะไรอะ วงเหล้า แบบ เข้าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ ก็อาจจะ ก็ล้อก็ติกนะ ทำให้เสียทรัพย์เพิ่มนะ ขอเบียร์ลังนึง นะ ขอโทษนะคะ อันนี้เป็นลักษณะงานปาร์ตี้นะคะ อาจารย์ไม่ได้เผยแพร่เกี่ยวกับเหล้ายาปลาปิ้งนะ อันนี้เป็นการ ทำนายโดยรวมโดย เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คงไม่ผิดกฎนะคะ หมายถึงในวงเฮฮาปาร์ตี้นะ อาจจะมีการ วันนี้เธอเลี้ยง วันนี้ ใครเลี้ยงก็ว่ากันไปนะคะ แต่จะเป็นลักษณะดวงเจ้าบุญทุ่มนะคะ แต่บางดวงเจ้าชะตาทุ่มแล้ว แม้แต่ขาอ่อนก็ไม่ได้จับนะคะ เดี๋ยวให้ระวังรักสามเศร้าสำหรับผู้ที่ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็จะเหนื่อยกับความรักหน่อยนะคะ หรือคู่ที่มีประเด็นนะ มีเกณฑ์หึงหวงหรือไม่ชัดเจน นะคะ แบบมีอะไรซ่อนอยู่ในกอไผ่อะไรประมาณนั้นให้ระวังนะคะ รักสามเศร้าหรือเราสามคน นะคะ เคลียร์กันดีๆ ก็ระวังใจตัวเองแล้วกันสำหรับคนโสดนะคะ บางดวงเจ้าชะตาอาจมีเกณฑ์แบบ เบื่อๆอยากๆนะคะ บางดวงที่คิดจะเลิกล้างเลิกลากัน มันก็เลิกกันไม่ได้ เลิกกันไม่ขาดหรอกกันนะคะ เพราะว่าเป็นดวงที่บางคู่ผู้ใหญ่จัดมาให้นะคะ จัดสรรปันมาให้หมายถึงว่ามีเกณฑ์ที่จะเกรงใจผู้ใหญ่ผู้แนะนำมา หรือมีอะไรเอื้อกันอยู่นะคะก็อาจจะเป็นการที่ จริงๆแล้วบางคู่อาจจะมีปัญหากันแต่เกรงผู้ใหญ่ก็เลย ยังต้องทนอยู่กันไปก่อนนะคะแต่ใน ความรักแล้วจริงๆแล้วก็ควรจะอดทนแล้วก็เคลียร์กันดีๆก็ไม่อยากให้ เหินห่างหรือห่างกันไปไหนนะคะก็ไม่มีเกณฑ์เลิกล้างเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นให้อดทนและไปต่อนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบเพื่อนเก่าหรือ เพื่อนชาวต่างชาตินะที่เคยคบเคยหาเคยค้าสมาคมกันนะก็อาจจะพัฒนาจากเพื่อนกลายมาเป็นคนรักหรือ คนที่เคยชอบพอกันอาจจะเป็นลักษณะมีเกณฑ์กลับมา คบหาดูใจกันต่อหรือกลับมารักกันใหม่นะคะเป็นเกณฑ์ที่คนรัก รีเทิร์นนะคะเป็นคนที่อยู่ในโซนเอเชียนะคะ เพราะฉะนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้ พบเจอความรักเก่าๆได้นะคะ ก็ ควรที่จะเคลียร์กันแล้วก็ ว่าจะไปยังไงหรือจะเอายังไงกันต่อนะคะ ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับอารมณ์นะมีอารมณ์แปรปรวน หรือให้ระวังการเจ็บป่วยเกี่ยวกับความดันไม่สบายเนื้อสบายตัวนะงองแงงงอแงกับคนรักพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องบางดวงเจ้าชะตาอยู่ในช่วงภาวะ ราหูเข้านะคะ คุยอะไรกันจะร้อนๆใส่กันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ สุขภาพให้ระวังเรื่องของร้อนของมีคมนะคะ หรือการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไม่รุนแรงอะไรมากมายนะคะให้ระวังโรคเก่ากำเริบนะคะควรพักผ่อนให้มากๆอย่าเครียดนะคะ ผู้ใหญ่จะให้ความเอ็นดูให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีเกณฑ์จะเดินทางต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเกี่ยวกับ จากต่างประเทศก็ได้นะคะถ้าทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ มีระยะ การที่จะได้กลับมานะคะ มีเกณฑ์การรัก มีเทพรักษากายนะคะกายสังขารก็ควรจะสวดมนต์สร้างบารมี ทำบุญหนุนนำให้ชีวิตประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือเป็นการสวนกระแสนะคะจะมีเกณฑ์ ได้เดินทางเป็นหมู่เป็นคณะนะคะ หรือให้ระวัง การกลั่นแกล้งจากเพื่อนนะในเบื้องต้นบอกว่าให้ระวังการโดนเลื่อยขาเก้าอี้ในบางดวงเจ้าชะตานะคะ ถ้ารออะไรอยู่นะคะรออะไรอยู่ก็จะมีความสำเร็จนะคะแต่ควรจะเสริมบุญต่อบุญสะสมบุญนะคะสิ่งอะไรที่รออยู่ก็จะได้ไม่ล่าช้าก็คืออาจจะได้ไวกว่าที่กำหนดนะคะ ให้ระวังคำพูดนะคะให้ระวังคำพูดในบางดวงเจ้าชะตา มีภาวะ ติดกรรมเกี่ยวกับคำพูดนะคะ หรือพูดบนบานศาลกล่าวอะไรแล้วจำไม่ได้นะคะ ให้ระวังคำพูดหมายถึงว่า พูดอะไรแล้วก็ควรจำไม่ได้ก็ให้จดให้จำให้เขียนไว้ว่าได้บนได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ที่ไหนนะคะ ถ้ามีปัญหา หรืออะไรที่คิดไม่ตกบอกไม่ถูกนะคะ ให้ปรึกษาเพศที่3นะคะ หรือเพื่อนที่เพศตรงข้ามกับคุณนะคะ หรือ ทำงานเกี่ยวกับราชการได้ยิ่งดีลักษณะว่า คุณจะไว้ใจเขาได้นะคะ มีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถนะ บางดวงก็มีเกณฑ์จะได้ศึกษาต่อ ได้เรียนต่อในระดับปริญญาหรือได้เรียน ดูงานต่อต่างประเทศกันเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ ว่าจะเรียนต่อหรือจะเลือก ทำงานนะคะ กำลังชั่งอกชั่งใจเกี่ยวกับคดีความนะคะ หรือ อาจจะอยู่ในภาวะการขึ้นลงขึ้นศาล มีการตัดสินคดีความเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับอัยการหรือ เกี่ยวกับ เป็นผู้พิพากษาทนายความนะคะ อาจจะกำลังมีการวิ่งเต้น เกี่ยวกับคดีความเกิดขึ้น หรือคุณเป็นผู้ แพ้ ทำคดีเองหรืออยู่เป็นโจทก์เป็นจำเลยอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์จะชนะคดีนะคะ ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่เกี่ยวกับการที่มีคดีความกันเกิดขึ้น ให้รอบคอบในคำพูดนะคะ ว่าจะพูดอะไรออกไป เพราะว่าคุณอาจจะไปเป็น พยานเขาก็ได้นะคะ ทำให้มีผลต่อการ ตัดสินคดีความเป็นต้นนะคะ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะชนะคดีหรือพิพากษาหรือเป็นประมาณว่าคุณ เป็นทนายก็สู้คดีชนะนะผู้ต่อสู้ประมาณนั้นนะคะ อย่าค้ำประกันใครนะคะ มีเกณฑ์ที่ จะ มีปัญหาได้ในภายภาคหน้านะคะ มีเกณฑ์จะได้รับเงิน ก้อนโตรับทรัพย์นะคะ หรือได้ของฝากของกำนัน มีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ เสี่ยงลอตเตอรี่ติดไว้บ้างก็ดีนะคะ หรือเพิ่งจะมีโชคมาก็ แสดงความดีใจด้วยนะคะ จะเป็นผู้นำผู้บริหาร จะมุ่งสู่ความสำเร็จนะคะ ก็คบบัณฑิตพาไปหาผลนะคะ คบคนก็เลือกนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเลือกคบคนดีๆ จะนำพาชีวิตคุณไปสู่ชีวิตสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะไปเจอเพื่อนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากที่ชีวิตเขากำลัง มีปัญหา ที่กำลังดิ่งลง คุณก็สามารถ เป็นผู้ให้คำปรึกษาเป็นศิลานีได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ช่วยเพื่อนแล้วกันนะคะ เพื่อ ปรึกษาหรือแนะนำในทิศทางที่ดี เพราะคุณเป็นผู้มีความรู้ มีทัศนคติที่ กว้างไกลนะสามารถแนะนำหรือนำพาคนอื่นให้รอดให้พ้นได้นะคะ คนมีคู่มีความรักที่สดชื่นนะคะ แต่ก็ระวังการหึงหวงหรือบุคคลที่3ได้นะคะ คนโสด นะก็จะพบคนรักเก่านะคะ คนรักเก่าจะ return บอกไปในเบื้องต้นนะคะ หรือเพื่อนเก่า จะกลายเป็นแฟนไป นะเป็นเปลี่ยนสถานะขอแต่งงานก็ได้เป็นต้นนะคะ สำหรับดวงผู้ที่เกิดวันพฤหัส ในรอบนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ มีเกณฑ์ที่ กำลังเก็งกำไรเกี่ยวกับอสังหาเกิดขึ้นนะคะ ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ จะถูกโฉลกหรืองานเทาๆก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ถูกโฉลกนะ ก็ลอง ทำกันดูหยิบจับทำกันดูว่าใครจะถูกโฉลกแบบไหนนะคะ เพราะดวงชะตาคนไม่เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับ ดวงวันพฤหัสก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็แอดไลน์มานะคะ 063-9695255 ID Line ก็ ben.fm99 นะคะ ขอบคุณสำหรับ Subscribe ไลค์แชร์และกระดิ่งนะคะ ขอโทษที่อาจารย์หายไปนานเพราะอาจารย์ไม่สบายนะคะวันนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้งกันไปอีก เป็นช่วงหยุดยาวก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ใครที่อยู่ ต่างประเทศก็มีเกณฑ์จะได้มาพบปะญาติพี่น้องนะ เดินทางกลับหรือคนที่อยู่ทางเมืองไทยประเทศไทยก็จะได้เดินทางต่างประเทศ คนที่อยู่ต่างประเทศก็จะได้เดินทางกลับไทยนะ หรือจะไปต่างประเทศไหนก็แล้วแต่นะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลกันนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือ เรื่องไปมาหาคนรักนะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบกันนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์เบญจพร พรหมญาณก็ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ดีๆ หรือผู้ที่ ผ่านมาพบมาเจอคลิปของอาจารย์นะคะ อาจารย์เพิ่งมาทำ ช่องใหม่ แต่ว่าดูดวงมาเป็นเวลาประมาณ 10 ปีแล้ว ถ้าสนใจก็ ดู ID ฟัง ID Line ได้นะคะ ben.fm99 นะคะ ขอบคุณค่ะ ติดต่อมาทาง Messenger หรือ ทาง LINE ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อๆออกไป สวัสดีค่ะ